จากบทวิจัยของต่างประเทศก็จะบอกว่าถ้าคุณภาพอากาศภายในอาคารดี ความสามารถในการเดินในอาคารได้นานขึ้น มีกำลังในการจับจ่ายเพิ่มมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อในการดำเนินธุรกิจของอาคารเอง
สวัสดีค่ะ วิศวกรชวนถามโดยสถาบัน EEC Academy ในวันนี้ อายได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณอนบกิ่งขจี รองกรรมการผู้จัดการ และรองประธานคณะกรรมการบริหารบริษัท EEC Engineering Network เป็นอุปนายกคนที่ 2 ของสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทย และยังเป็นวิศวกรปรับอากาศและระบายอากาศดีเด่น ประจำปี 2563 ประเด็นที่พวกเราชาววิศวกรอยากทราบมากเลยก็คือ การสร้างอาคารให้เกิดการอนุรักษ์พลังงาน ควบคู่ไปกับการสร้างคุณภาพอากาศที่ดี สามารถทำได้หรือไม่อย่างไร เรามาติดตามและค้นหาคำตอบไปพร้อมๆ กันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอรรณพ กิ่งขจีนะครับ เป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัท EEC Engineering Network ก็ในปีนี้เองนะครับ อาคาร EEC Academy ได้รับเกียรติจาก MEA Energy Award นะครับ ปีนี้เนี่ยก็จะมีความต่างจากปีที่ผ่านมานะครับ เพราะปกติ MEA Energy Award เองจะเน้นในเรื่องของอาคารประหยัดพลังงานเป็นหลักนะครับ เนื่องจากว่าอาคารประหยัดพลังงานจะช่วยลดภาระเรื่องของโลกร้อนได้นะครับ แต่ยิ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเองก็เข้าสู่ COP26 ด้วย ซึ่งจะมุ่งไปสู่ในเรื่องของ Carbon Neutral นะครับในปี 2050 ในอนาคตข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องเริ่มจากการประหยัดพลังงานภายในอาคารของเราเองก่อน เพื่อที่จะมุ่งไปสู่ในเรื่องของ Carbon Neutral ในอนาคตได้ แต่ปีนี้เองรางวัลของ MEA Energy Award จะมีความต่างออกไป ไม่ได้เน้นเรื่องการประหยัดพลังงานเพียงอย่างเดียว แต่เน้นในเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ในอาคารด้วย โดยโฟกัสในเรื่องของคุณภาพอากาศภายในอาคาร จะต้องมีคุณภาพอากาศที่ดีนะครับ การที่เราจะทำให้อาคารของเราเองนะมีทั้งการประหยัดพลังงานด้วย แล้วก็มีคุณภาพที่ดีไปพร้อมๆกันด้วย จุดเริ่มต้นผมว่า ต้องเริ่มจาก ความตั้งใจจริงก่อนนะครับ เพราะถ้าเราไม่ตั้งใจจริง เวลาทำมันจะคอยเลี่ยงนะครับ ผมก็จะเคยเห็นจากประสบการณ์การที่มีคนทำงานหลายๆทางพยายามที่จะเลี่ยง เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจจริงก่อน เราทำอาคารขึ้นมาเนี่ยเราทำเพื่อให้คนอยู่อาศัย นะครับ พอเราทำให้คนอยู่อาศัยปั๊บเนี่ย คุณภาพอากาศสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในอาคารจึงมีความสำคัญมาก เพราะมันมีผลต่อการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยในระยะกลางและระยะยาว การอยู่ในอาคารที่เป็นระบบปรับอากาศเนี่ยก็ข้อสำคัญอยู่ที่ คุณภาพอากาศภายในอาคารนั้นเองนะครับ เพราะว่าถ้าคุณภาพอากาศภายในอาคารนั้นไม่ดีก็จะมีในเรื่องของ PM 2.5 ที่เป็นมลภาวะของเราในทุกวันนี้ที่อยู่ภายนอกตึกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ภายในตึกเนี่ยเราสามารถป้องกัน PM 2.5 ได้ ถ้าเรามีระบบการเติมอากาศภายในพื้นที่อย่างถูกต้องและก็เหมาะสมนะครับ แล้วก็การเติมอากาศอย่างถูกต้องและเหมาะสมเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาระยะยาวให้กับอาคารของเราได้ ก็คือช่วยลดความชื้น แล้วก็ทำให้อาคารเนี่ยไม่เกิดเชื้อรา พออาคารไม่เกิดเชื้อราก็จะทำให้อาคารเราเนี่ยเหมือนกับเป็นอาคารที่มีภูมิต้านทานสำหรับมนุษย์ที่ต้องอาศัยมากกว่า 8-10 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยได้ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นพออากาศดีปั๊บเนี่ยการใช้ชีวิตการทำงานของคนในอาคารก็จะมี productivity ที่ดี พอ productivity ดีก็จะมีหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็การเจริญเติบโตในอนาคตที่จะสามารถไปดูแลครอบครัวได้นะฮะก็ถือว่าเป็นการสร้างคุณภาพชีวิต และก็สร้างคุณภาพในการทำงานของคนที่อยู่ในอาคารด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่เพียงแต่เป็นอาคารที่เป็นสำนักงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาคารห้างเนี่ยเพราะว่าจากบทวิจัยของต่างประเทศก็จะบอกว่าถ้าคุณภาพอากาศภายในอาคารดี ความสามารถในการเดินในอาคารได้นานขึ้น มีกำลังในการจับจ่ายเพิ่มมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อในการดำเนินธุรกิจของอาคารเอง นะครับ คือในแง่ของคุณภาพอากาศที่ดีภายในอาคารนะ มันจะมีเกณฑ์ชี้วัดในเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกก็คือว่า เราต้องสามารถที่จะไม่ให้มลภาวะภายนอกเข้ามาในอาคาร เพราะบางทีอาคารเราเนี่ยอยู่ใน ใจกลางเมืองหรือเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่มีมลภาวะสูง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาคารเราจะต้องมีการเติมอากาศบริสุทธิ์เข้าไปในพื้นที่ที่ทำให้อาคารเนี่ยมีความเป็นแรงดันบวก เพื่อที่จะป้องกันมลภาวะที่อยู่รอบๆข้างมันนะไม่ให้เข้ามารบกวนภายในตึกได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้แบบนี้เราก็จะป้องกันพวก PM 2.5 หรือมลภาวะต่างๆ ทางด้านท่อไอเสียของรถยนต์ที่ถ้าเราไปอยู่ใกล้กับตัวถนนที่เป็นเมนหลัก ไม่ให้เข้ามารบกวนคนในพื้นที่ในอาคารของเรานะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเติมอากาศเข้าไปเปลี่ยนภายในพื้นที่เพื่อที่จะลด CO2 ภายในพื้นที่เราที่เกิดจากการหายใจของคนที่ใช้ชีวิตในอาคารนั้นนะฮะเพราะว่าพอเราอยู่ในอาคารนานๆนะจะมีการหายใจ CO2 ที่สะสมเพิ่มสูงขึ้น โดยหลักการนะเขาก็จะให้ปริมาณ CO2 ภายในพื้นที่ให้สูงกว่าภายนอกได้ไม่เกิน 500 ppm ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ หลายๆ คนทำงานหรือหลาย ๆ อาคารอาจจะมีความกังวลใจว่าการที่จะทำให้อาคารประหยัดพลังงานกับในเรื่องของการมีคุณภาพอากาศภายในอาคารที่ดีมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งกันไหมนะครับ อันนี้จะบอกว่าถ้าเราทำอย่างถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับ มันจะไม่ทำให้เกิดภาระที่เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นการเติมอากาศบริสุทธิ์ที่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าไฟเนี่ยไม่ได้แพงขึ้นเลย อย่างเช่นของอาคาร EEC เองเนี่ยก็มีระบบเติมอากาศบริสุทธิ์เข้ามาในพื้นที่เพื่อประโยชน์ในเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะฮะ ค่าการใช้ไฟก็คือการใช้พลังงานของตึกนะเราจะอยู่ที่ประมาณ 100 กิโลวัตต์ฮาวต่อตารางเมตรต่อปี เป็นค่าเฉลี่ยตลอดทั้งปีนะฮะ ซึ่งถ้าเทียบกับ reference ของอาคารออฟฟิศโดยทั่วๆไปเราจะประหยัดกว่าถึง 60% เลย แต่ถ้าเทียบกับ Building Energy Code ก็คือ อาคารออฟฟิศประหยัดพลังงานของกระทรวงพลังงานเนี่ยเราก็จะดีกว่ามากกว่า 40% นะฮะเมื่อเทียบกับ Building Energy Code เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราทำได้อย่างเหมาะสมตั้งแต่แรกเนี่ยเราจะ เห็นได้ชัดว่าอาคารเราไม่ได้เปลืองพลังงานมากขึ้นนะครับ ในช่วงที่มีโควิดแพร่ระบาดที่มันผ่านมาเนี่ย อาคารของ EEC เองก็จะมีการ boost ตัว Fresh Air ก็คือตัวอากาศบริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้นเพื่ออะไรเพื่อให้คนที่ ทำงานหรือใช้ชีวิตในอาคารของเรามีความปลอดภัย สูงขึ้นในช่วงที่มีการ แพร่ระบาด ซึ่งตรงนี้เราทำได้ทั้งสองทางเลยประการแรกเรามีการ boost Fresh Air เพิ่มมากขึ้นในช่วงที่มีคนทำงานอยู่กับช่วงที่หลังเลิกงานแล้วเนี่ยเราก็ยัง operate มีการเติม Fresh Air อย่างต่อเนื่องไปอีกสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการ set zero มลภาวะที่อาจจะมี อยู่ในพื้นที่เราให้มันเหลือลดน้อยลงจนกลายเป็นศูนย์แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็จะ refresh ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้ตามนี้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะใช้ชีวิตในช่วงที่ปกติหรือในช่วงที่เกิด pandemic mode ที่มีในเรื่องของโรคระบาดอุบัติใหม่ในอนาคตได้อย่างปลอดภัยสูงขึ้น ในเรื่องของการเติมอากาศบริสุทธิ์เพื่อให้อาคารแต่ละประเภทเนี่ยมีคุณภาพอากาศที่ดีก็จะมีวิธีแนวคิดที่แตกต่างกันนะครับถ้าเป็นอาคารสำนักงานเนี่ยเราก็เติมอากาศบริสุทธิ์นอกเหนือจากการป้องกันมลภาวะจากภายนอกแล้วเราก็จะทำเพื่อเป็นคุณภาพอากาศที่เราเรียกว่า IAQ นะฮะเพื่อให้เกิด Indoor Air Quality ที่ดีสำหรับคนที่ใช้ชีวิตนะครับแต่ถ้าเป็นพวก โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยการเติมอากาศบริสุทธิ์จะมีความมุ่งหวังเพื่อที่จะ ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ ภายในอาคารนะครับเพราะว่าอาคารโรงพยาบาลเนี่ยเป็นอาคารที่มีผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมีวิธีการ approach หรือวิธีการเติมอากาศที่แตกต่างกันไปจะมีปริมาณที่มากกว่าการเติมในอาคารสำนักงานเพียงเพื่อคุณภาพอากาศที่ดีในเรื่องของ IAQ เท่านั้นแต่ในเรื่องโรงพยาบาลก็จะเน้นในเรื่องของการลด infection ภายในพื้นที่ด้วยที่เป็น infection ทางอากาศนะครับส่วนในเรื่องของงานห้างนอกเหนือจากคุณภาพชีวิตแล้วก็จะเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการ จับจ่ายใช้สอยให้มีความ fresh มากขึ้นคนจะเดินได้นานขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามีการ implement ที่ถูกต้องและเหมาะสมแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นว่ามันเป็นคุณค่า สำหรับอาคารในแต่ละแบบ ซึ่งคุณค่าของในอาคารแต่ละแบบเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถบอกกับคนที่มาใช้อาคารของเราได้ว่าเราเนี่ยมีการแคร์ต่อ ชีวิตเขาอย่างไร นะครับ ตรงนี้ผมมองว่ามันมี2เรื่องหลักๆเรื่องของอาคารเนี่ยที่สามารถรับสภาวะการเปลี่ยนแปลงของโลกได้นะครับอย่างเราเจอบทเรียนในเรื่องของโรคระบาดที่ผ่านมาแล้วประมาณ2ปีครึ่งอาคารทุกอาคารถูกปิดหมดเลยเพราะถูกมองว่าการใช้ชีวิตในอาคารจะไม่ปลอดภัยทำให้เกิดการแพร่ระบาดสูงขึ้นเพราะฉะนั้นทิศทางของอาคารใหม่ๆในอนาคต จะต้องสามารถปกป้องเราได้ปกป้องคนที่ใช้ชีวิตภายในอาคารนั้นได้แม้แต่ในช่วงที่มีเกิดการ โรคระบาดนะครับกับอีกข้อหนึ่งก็คืออาคารที่มีประสิทธิภาพสูงในเรื่องของการใช้พลังงาน ผมไม่ได้พูดถึงอาคารที่ไม่ใช้พลังงานนะเพราะว่าการอยู่ในอาคารต้องมีการใช้พลังงานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะทำอย่างไรให้การใช้พลังงานตรงนั้นน่ะมีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อให้คนอยู่ในอาคารเนี่ยมี productivity สูงที่สุดมันถึงจะมีความคุ้มค่าในการใช้พลังงานนั้นและยิ่งทิศทางของโลกเองเนี่ยเราต้องการลดคาร์บอนฟุตปรินท์ตามนโยบายของ COP26 นะครับทิศทางของมันนะนอกเหนือจากคุณภาพอากาศภายในตึกแล้วเนี่ยการที่จะทำให้ตึกเนี่ยมีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานได้ประสิทธิภาพสูงสุดเป็นทิศทางที่จะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมุ่งไปสู่ carbon neutral ในอนาคตในปี 2050 ได้อย่างไม่ลำบากเพราะฉะนั้นจุดสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราต้องตั้งใจและเริ่มต้นทำณตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้อนาคตไปถึงเป้าหมายตรงนั้นให้ได้ นะครับ